เห็นจิตตัวเอง กำหนดรู้ไปที่จิต จิตดูจิต เทศน์โดยหลวงปู่เปลี่ยน ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
บัดนี้ พวกเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นภิกษุสามเณร ที่ได้พากัน มา นั่งรวบรวมกันอยู่ในวิหารนี้ เนื่องในวันนี้พวกเราเป็นผู้มีโอกาสดี ที่อยู่ในที่สงบสงัดที่วิเวก อันเป็นสิ่งที่พวกเราท่านทั้งหลายมีความปรารถนาเป็นนักประพฤติปฏิบัติ หรือว่านักเนกขัมมะการออกมาบวช จุดมุ่งหมายของพวกเรานั้นต้องการความสงบนี่เอง คือความสงบเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ถ้าหากเราพิจารณาดูแล้วในโลกนี้ ถ้าหากโลกทั้งโลกเขาไม่มีความวุ่นวายอะไรกัน ไม่รบราฆ่าฟันแข่งแย่งซึ่งกันและกัน ในโลกนี้เขาก็อยู่ด้วยกันสงบทั้งฆราวาสก็ดี ถ้าพูดถึง ในหมู่ใดชนใดประเทศใด ไม่แข่งแย่งซึ่งกัน พลเมืองในประเทศนั้นก็อยู่ด้วยกันแบบสามัคคีก็จะมีความสุขเหมือนกัน จังหวัดใดก็ดีอำเภอใดตำบลใด ถ้าหากอยู่ด้วยกัน ด้วยความสามัคคี แล้ว จังหวัดนั้นอำเภอนั้นตำบลนั้นก็จะทำให้มีความสงบเกิดขึ้น หมู่บ้านใดก็เหมือนกัน ครอบครัวใดที่เขาอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม ถ้าเขาสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเขาก็สงบ ครอบครัวนั้นเขาก็อยู่ด้วยความสงบได้ อันนี้พวกเราท่านทั้งหลายภิกษุสามเณรอยู่ด้วยกันมีความสามัคคีกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความเห็นร่วมกัน มีการประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเรื่องรักษาศีล เพื่อให้ศีลเสมอกัน มีความปรารถนาอยู่ด้วยกันหวังมีความสงบสุขด้วยความเมตตากันอยู่ ถ้าหากทุกท่านทุกองค์ แล้วมีความปรารถนาจุดมุ่งหมาย เช่นนั้นก็จะทำให้เราอยู่ด้วยกันแบบความสงบ แต่นี้การที่เราอยู่ด้วยกันสามัคคีนั้น ก็ให้ความสงบเกิดขึ้นอยู่แล้ว เราทำจิตอะไร ปัดกวดวัดลานวัดก็สามัคคีกัน ปัดกวดวิหารก็สามัคคีกัน อยู่ร่วมกันสันก็สามัคคีกัน จิตใจก็มีความสามัคคีกัน พูดจาปราศัยก็ด้วยความดึงดูดให้มีความสามัคคีกัน กิริยาท่าทางร่างกายก็อยู่ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความสามัคคีกัน เหตุฉะนั้นการที่มีความสามัคคีกันนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขที่ทุก ท่านทุกองค์มีความปรารถนา ดังสม ภาษิตที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่สงฆ์ทำให้เกิดสุข ในข้อนี้เองพวกเราท่านทั้งหลายควรสำเนียกควรพิจารณา คำตัดเทศนาแนะนำสั่งสอนเป็นภาษิต ที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสเทศนาออกไว้ ให้พวกเราท่านทั้งหลายนำมาพิจารณาว่าการอยู่ด้วยความสามัคคีนั้นมันมีความสุข เหตุฉะนั้น เมื่อเรามองเห็นเช่นนี้เอง เราก็จะเห็นความสุขได้เด่นชัดในกายสามัคคี เรียกว่ากายสามัคคีกัน บัดนี้ที่จิตของเรามีความสามัคคีกัน ก็เหมือนกันคือมีความเห็น ที่ถูกทาง ต้องการความสงบสุข ต้องการประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตน เพื่อให้ตนอยู่ในความสงบสุข จึงเป็นสิ่งที่ทุกท่านทุกองค์มีความปรารถนา แม้หากว่าเราเจริญเมตตาภาวนา ยังจิตใจไม่สงบหนักแน่นมั่นคงดำรงอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว สมความมุ่งหวังปรารถนาของตนก็ตาม แต่เราก็รักคุณงามความดีคือความสงบเอาไว้ อยู่กุฏิของเจ้าของหรืออยู่เดินทางเดินจงกรมกำลังเดินอยู่ก็ดี หรือเรานั่งทำสมาธิอยู่ด้วยตนเองก็ดี นั้นก็ตนเองมีความปรารถนาตั้งใจ เร่งความภาคความเพียรของตนเองเอาไว้ เพื่อให้จิตใจของเราเหนียวแน่นมั่นคง สงบเป็นสมาธิ เกิดขึ้นเมื่อมันยังไม่เป็นสมาธิแน่นอน ถ้าหากองไหน ได้ปฏิบัติทำจิตใจของตนเองนั้น ฝึกหัดตนเองนั้น จิตใจก็สงบระงับเป็นสมาธิดีแล้ว ก็ควรใส่สติปัญญาควรประคอง จิตใจของตนเองให้สงบเรื่อยๆอยู่ตลอด เรียกว่าให้จิตใจสงบเนืองนิดอยู่ เรียกว่าเรามีความเพียรเพราะเราปรารถนามีความสุข เหตุฉะนั้นถ้าหากองค์ไหนจิตสงบอยู่ตลอด ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนก็ดีเว้นจากนอนหลับนอนหลับมันก็สงบถ้ามันไม่ฝันไปไหน ไม่เห็นอะไรจิตใจมันก็สงบอยู่มันไม่ไปที่ไหน ถ้าเราตื่นขึ้นมาก็ดีจิตใจของเราไม่วอกแวกไปที่ไหนเราใส่สติปัญญาติดตามดูจิตอยู่ตลอดอย่างนั้น ก็เรียกว่าภิกษุสามเณรองค์นั้น ได้พากันควบคุมดูแลจิตใจของตนเองอย่างใกล้ชิด อย่างไม่ลดละอย่างไม่ปล่อยวาง ก็เรียกว่าการฝึกฝนอบรมจิตใจของตนอยู่ แม้หากจะอยู่คนเดียวก็ตามหรืออยู่หลายท่านหลายองค์ก็ตาม เรารักคุณงามความดีรักความสงบเช่นนี้ไม่ไปคุกคีซึ่งกันและกัน แล้วจะให้พวกเราท่านทั้งหลายนี้ ได้สมหวังสมปรารถนาของเราเพราะเรารักความสงบรักความวิเวก ความสงบเป็นสมาธิอยู่ตลอด คำว่าวิเวกก็คืออยู่ในที่สงบนั่นเอง อันที่เราปรารถนาก็คืออุปธิวิเวกการสงบสงัดระงับ ดับจาก กิเลสทั้งหลายที่ไม่มายุ่งจิตใจของพวกเรา อันนั้นที่สุดที่พวกเราพึงปรารถนา เหตุฉะนั้น ก็ พวกเราก็พากันใช้ความภาคความเพียรพยายามอยู่ตลอดนั่นเอง ตรงไหนที่เฉลียวฉลาดสามารถที่จะดูจิตใจของตนเอง ความนึกคิดของตนเอง อยู่ตลอดทุกเวลาก็เรียกว่าเป็นผู้ฉลาด จะจ้องมองอยู่ตลอดไม่ขาดสติดูจิตใจอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นเอง จะยืนเดินนั่งนอนทำจิตการงานอะไรก็ตาม แต่ก็ต้องดูอยู่นั่นแหละ จะอาบน้ำเราก็ดูได้จิตใจส่งน้ำอยู่ เราจะรับประทานฉันอาหารอยู่เราก็ดูได้ดูจิตใจของเรา เราจะไปอุจจาระปัสสาวะเราก็ดูได้ เราจะเดินไปเรื่อยๆก็ดูได้ปัดกวาดลานวัดอยู่ก็ดูได้ ดูจิตใจได้ทั้งนั้น เพราะอะไรจึงดูได้ก็เป็นคนฉลาดนั่นเอง เรียกว่าเป็นผู้มีความเพียรอยู่เนืองนิด ถ้าจิตของเราคิดผิดอะไรเกิดขึ้นมา คิดออกจะออกนอกรีดนอกรอยก็รีบหาวิธีแก้ไข ปลดเปลื้อง อารมณ์นั้นออกจากจิตใจของตนหรือว่าเอาจิตใจของเราออกจากอารมณ์นั้น ถอนออกจากอารมณ์นั้นไปเปลี่ยนไปคิดอารมณ์ใหม่ เพื่อให้จิตใจของเรานั้นไปในทางที่ถูกที่ควร อันจะนำความสุขมาให้การวิธีแก้ไขจิตใจอยู่อย่างนี้ ผู้นั้นก็จะรู้เองเห็นเอง ดูจิตใจของตนเองนั้นมันควรที่จะรู้เองเห็นเอง ส่วนที่เรายังไม่รู้ ไม่เข้าใจไม่เห็นจิตใจของตนเองแสวงหาจิตใจยังไม่เห็น ก็เรียกว่าแสวงหาตนไม่เห็น หาตนเป็นที่พึ่งของตนไม่เห็น ก็เรียกว่าบุคคลยังไม่เห็นจิตใจของตนเองคิดเรื่องอะไรก็ยังไม่เข้าใจ ยังไม่รู้ อันนี้เราก็ยังอยู่ห่าง เพราะยังไม่รู้ความคิดของตน ไม่รู้จิตมันคิดเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้ อันนั้นแหละก็เรียกว่าเราขาดสติ ดูจิตใจของเรา และยังไม่รู้เหตุรู้ผลในความคิด ในจิตใจของตน ถ้าหากองค์ไหนรู้พอคิดขึ้นมาแล้ว โหคิดนี้สิ่งนี้เรื่องนี้ เป็นสิ่งที่จะนำทุกข์มาให้ความเดือดร้อนจะติดตามมา ถ้าหากเรา รู้เท่ารู้ทันอย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นผู้มีสติปัญญา รู้เหตุรู้ผลเกิดขึ้นมาโอ้เหตุนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ผลคือความทุกข์จะติดตามมาความเดือดร้อนจะติดตามมา เราต้องหาวิธีแก้ไขทันที ถ้าแก้ไขไม่ได้ ไม่หลุดออกไปเราก็อย่ายอม แล้วต้องพิจารณาอยู่ตลอดยืนเดินนั่งนอนอยู่อริยบทไหนก็ช่างระยะนั้นรีบหาวิธีแก้ไข ถ้าไม่หลุดลอยออกจากจิตใจเมื่อไหร่ก็อย่าไปหยุด พยายาม จะเรียกว่าคนมีความเพียรอยู่ตลอด ถ้าหากเราพยายามอยู่จน เราถอนจิตของเราออกจากอารมณ์นั้นได้ อารมณ์นั้นดับไป แล้วก็ควรที่จะจำไว้ให้ดี ว่าอารมณ์ชนิดนี้เกิดขึ้นมาด้วยอุบายอย่างนี้หรือด้วยความคิดอย่างนี้ มันเกิดขึ้นมาผุดขึ้นมาอย่างนี้มันมาตั้งอยู่อย่างนี้ เวลาเรา จะปล่อยวางและดับไปด้วยวิธีอย่างนี้ นี่เป็นวิธีที่เราจะ สำเนียกที่เราจะพิจารณาด้วยตนเองทั้งนั้น นี่เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าจิตใจของพวกเราพากัน พิจารณาอะไรจิตใจโปร่งโล่งจิตใจสบายจิตใจเบาจิตใจสงบจิตใจเยือกเย็นจิตใจผ่องใส จิตใจมีความเอิบอิ่มมีความสุขอยู่ อย่างนี้เราก็ควรที่จะรู้ว่าเหตุอะไรเนาะ เราคิดเรื่องอะไรหรือเรากำลังภาวนาอะไรอะไรผุดขึ้นมาในจิตใจของเรา เราจึงได้มีความสงบสุขเช่นนี้เกิดขึ้นแก่เรา เราก็ควรที่จะดูสิ่งนี้ให้เข้าใจอย่างแม่นยำเหมือนกัน ถ้าหากพวกเราท่านทั้งหลายเป็นนักปฏิบัติ พากันฝึกหัดอยู่เช่นนี้เอง ผู้นั้นจะรู้เท่ารู้ทันความคิดของตนเองได้ และหาวิธีแก้ไขด้วยตนเองได้ ก็เพราะอะไรเพราะทำอยู่บ่อยๆเพราะมีความฉลาดตนเอง มองให้เห็นชัดได้เด่น ว่าจิตใจมันเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างไรเปลี่ยนไปหาทุกข์เปลี่ยนไปหาสุขหรือเปลี่ยนอยู่เฉยๆในทุกขเวทนาสุขเวทนาไม่ทุกข์ไม่สุขเวทนา มันเปลี่ยนเป็นอารมณ์อยู่ทั้งนั้น เวลาจิตใจปรุงก็ให้รู้จักคือระยะนี้มันเป็นสังขารนะมันปรุงมันแต่งขึ้นมา ก็ให้เข้าใจให้รู้ว่าระยะนี้มันเป็นสังขารมันปรุงมันแต่ง เราก็ควรที่จะเข้าใจ ในการปรุงการแต่งของจิตการคิดของจิต ถ้าหากเราไม่มีสติปัญญารู้เราจะสอนจิตของเราได้อย่างไร ก็จิตมันหลงแล้วมันจึงคิดไปในสิ่งเหล่านั้น คิดไปไม่ดีมันก็หลงของมันเอง คิดไปในฝ่ายดีมีความสุขมันก็หลงเพลิดเพลินของมันจิต ถ้าหากเราไม่มีสติ ปัญญาแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรถูกอะไรผิดจิตคิดเรื่องอะไร เราจึงจะแก้ไขจิตใจของเราได้อย่างไรถ้าเราไม่รู้ ก็เราอยากรู้นั่นเอง ตัวที่ก็ไปรู้จิตคิดนี่เอง เราจะว่าอะไรเราจะว่าสติระลึกสัมปชัญญะความรู้ตัวรู้ตัวว่าจิตคิด อันรู้ตัวว่าจิตคิดถูกคิดผิดนี้ถ้าหากเราพิจารณาอีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นธาตุรู้หรือว่าเป็นความรู้ชนิดหนึ่งพิเศษ ที่สามารถจะเข้าใจใน สิ่งที่อะไรถูกอะไรผิดนั่นเอง เหตุอะไรเป็นอย่างไร ผลของเหตุนั่นเป็นอย่างไร ดับไปด้วยวิธีไหนตรงนี้แหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าหากเราพากันพิจารณาว่าตัวรู้หรือความรู้หรือวิชาหรือปัญญา ที่จะสามารถ แนะนำสั่งสอนจิตใจแก้ไขจิตใจ จิตใจมันก็ว่ามันยึดอยู่ในอารมณ์นั้นมันรู้ในอารมณ์นั้น มัน เรียกว่ามันไม่รู้มันยึดในอารมณ์นั่นเอง มันไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดระยะนั้น เพราะมันว่ามันรู้เท่านั้นเอง มันจึงคิดผิดได้มันจึงไปทางผิดได้จิตใจ ผู้ที่มารู้จิตใจที่มันไปทางผิดที่จะสอนจิตของเรานั้น ให้มันยอมรับยอมรู้ว่าสิ่งนี้อะไร มันมีโทษก็ไปติดอยู่กับสิ่งที่มันมีโทษนี้ทุกข์มันจึงเกิดขึ้น มันจะได้สอนจิตว่าจิตไม่ต้องการทุกข์แต่ทำไมไปติดในสิ่งที่มันทุกข์ มันเกิดทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นอย่าง มันไปคิดทำไม มันไปติดอยู่ทำไม ความจริงแล้วมันปรารถนาสุขทำไมมันไปคิดให้มันทุกข์ อันที่มองดูกันอย่างนี้เอง อันที่ตักเตือนจิตใจอยู่นี่เองเราจะว่าอะไรเราจะว่าปัญญามันก็เป็นสมมุติเหมือนกัน วิชาความรู้มันก็เป็นสมมุติ แต่เราจะ พิจารณาอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นธรรมพิเศษหรือความรู้พิเศษหรืออะไรพิเศษอย่างหนึ่งที่จะให้รู้ว่าความดีความชั่วเป็นยังไง มันจึงจะสามารถสอนจิตใจได้เพราะจิตใจของเรามันหลงมานมนาน ตั้งแต่เรายังไม่ได้มาบวชในพุทธศาสนา มาอาศัยผ้ากาสาวพัสเดินตามรอยยุคลธบาทของศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเราเป็นฆราวาส ญาติโยมอยู่นั้น เราหลงไปไกลแค่ไหนจิตใจของเรา เลื่อนลอยไปแค่ไหนล่องลอยอยู่ตามกระแสของความหลงของกิเลสแค่ไหน นั้น เราไม่รู้ว่าจะไปทางใด ในระยะนั้นเวลาหันหน้าเข้ามา บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว เราหันเข้ามาในทางถูก แต่เราก็พยายามที่จะหาวิธีให้มันถูกต้อง เมื่อหากเราเดินทางถูกแล้วเราปฏิบัติถูกแล้ว ผลมันก็ออกมา ความสุขมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆความสงบมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเป็นผู้แก้ไขจิตใจของตนเองเรื่อยๆอยู่นั่นเอง นี่สติปัญญามันตักเตือนจิตใจ จิตใจมันก็รู้ดีรู้ชั่วเกิดขึ้นเพราะใครเป็นผู้สอนก็คือสติปัญญานั่นเอง แล้วแต่จะสมมุติ เมื่อมันสอนมารู้ขึ้นมามาก จะเปรียบเทียบเหมือนกับครูสอนเด็กนักเรียนทั้งหลาย เด็กนักเรียนทั้งหลายที่มันยังไม่รู้ หนังสือก็ดีอ่านไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ ก็เพราะอะไรก็เพราะครูเป็นคนสอน เขาจึงรู้จักตัวหนังสือรู้จักผสมหนังสือและอ่านออกเขียนได้ เขาก็มีปัญญาเกิดขึ้นเข้าใจในสิ่งนั้นได้ จิตใจของพวกเราก็เหมือนกันเมื่อมันยังไม่รู้มันหมกมุ่นอยู่ในความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ มันก็ต้องมีสติปัญญาเป็นผู้สอนนั่นเอง เป็นอาจารย์นั่นเองตักเตือนแนะนำสั่งสอน ถ้าเราพูดอีกหนึ่งก็เรียกว่าเป็นคนมีสติเตือนจิต เตือนเฉยๆสติระลึกได้เฉยๆ ตัวสัมปชัญญะเป็นตัวปัญญานั้น มาอยู่ด้วยกันสติสัมปชัญญะ พอระลึกแล้วก็ต้องรู้ ความระลึกได้เป็นสติสัมปชัญญะความรู้ตัวคำว่ารู้ตัวก็รู้จักที่เรายืนเลยรู้จักว่ายืนเดินรู้จักเดินนั่งรู้จักนั่งนอนรู้จักนอนกินรู้จักกิน มันรู้ตัวเจ้าเองอยู่ รู้ถึง จะทำอะไรมันก็รู้มันระลึกรู้ได้ จะพูดอะไรมันก็พยายามที่จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเกิดขึ้นจะคิดอะไร มันก็รู้เกิดขึ้น ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราจะพากัน สร้างสติปัญญาให้แก่กล้าเกิดขึ้น เพื่อจะได้แก้ไขตนเอง เพราะกิเลสทั้งหลายความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายนี้ ไม่มีใครที่จะแก้ไขให้เราได้ แม้ครูบาอาจารย์เป็นนักปฏิบัติชั้นเยี่ยมแค่ไหนท่านก็แก้ไขไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสยัมภูเป็นบรมครู เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองด้วยค้นคั่วอย่าง หนักแน่นมั่นคง จนสามารถแทงทะลุปุปงรู้แจ้งเห็นไญยธรรม อันแจ้งชัดเรียกเป็นโมกขธรรมอันที่เป็นสิ่งที่นำให้ท่าน หลุดพ้น อันนั้นก็เรียกว่าค้นคั่วเห็นแล้วรู้แล้วท่านก็นำมาแนะ แนวหนทางแนะนำสั่งสอนชี้แจงแสดงชี้หนทางให้เดินให้ปฏิบัติ เรียกว่ามรรคก็คือหนทางนั่นเอง เป็นผู้ชี้แจงแสดงแนะแนวหนทางชี้หนทางให้เท่านั้น ถ้าเราจะเดินหรือไม่เดินก็เป็นเรื่องของบุคคลทั้งหลายและภิกษุ ทั้งหลายจะเดิน ชี้แจงแสดงเรื่องกิเลสตัณหา ราคะโทสะโมหะก็ดีท่านก็ชี้แจงแสดงให้ฟังเท่านั้น ใครจะหาวิธีแก้ไขได้หรือไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของคนนั้น เป็นหน้าที่ของตนทั้งนั้น อันนี้แหละ พวกเราท่านทั้งหลายควรพิจารณาที่เราเป็นภิกษุสามเณร เป็นชี้แนวทางให้เท่านั้นเองเราจะเดินหรือไม่เดินจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันเป็นของ เฉพาะตัวเอง ตัวเองต้องตักเตือนตนเองเพราะตนเองมีความปรารถนาอะไร ต้องการอะไร ต้องการพ้นทุกข์เข้าสู่นิพพานจุดมุ่งหมายของนักบวช ถึงหรือไม่ถึงเราก็ต้องการสิ่งนั้น ไม่อาศัยกิเลสตัณหาก็ตามแต่เราต้องการ ทางมันพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงไป เหตุฉะนั้น อันจุดมุ่งหมายของพวกเรามันตั้งอยู่ตรงนั้น ท่านพ้นทุกข์ก็เรียกว่าเข้าสู่นิพพานนั่นเอง อันที่ยังไม่พ้นมันก็ตกอยู่ในกองทุกข์ เวียนวนอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนพวกเราเกิดมาแล้วหลายชาติแล้วจนมาถึงชาตินี้ เราก็ยังทุกข์อยู่แล้วก็ยังแก้ไขตนเองอยู่ ก็ยังโชคดีที่เราหาวิธีแก้ไขตนเอง ปลดเปลื้องตนเองอยู่ก็เรียกว่าคนนี้ไม่ได้ประมาท เพราะได้เข้ามา ในพระพุทธศาสนาแล้วเป็นเนกขัมมะออกบวชแล้ว ก็เลยไม่มีความประมาทก็นึกดูชีวิตของพวกเรา เป็นชีวิตที่มีคุณค่าสูงที่เราไม่ประมาทเรากำลังทำความเพียรอยู่ เจาะหนทางที่พ้นทุกข์อยู่ เราแก้ไขตนเองทั้งนั้น ความเพียรนี้ไม่ต้องให้ใครมาควบคุม เราจะเดินจงกรมก็ไม่ต้องให้ใครคุม เราจะนั่งทำสมาธิก็ไม่ต้องให้ใครนั่งคุม นั่งเจริญเมตตาภาวนาทำความเพียรของตน เราต้องอาศัยตนเองบังคับตนเอง อย่าให้ไปอาศัยคนอื่นมาบังคับเรา เราตั้งใจอย่างนั้นเรียกว่าเรา ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อฝึกหัดตนเองหาทางพ้นทุกข์ ก็ขอให้ทุกท่านมีจุดมุ่งหมายเช่นนั้น ให้พากันพยายามจะได้มากได้น้อยตามกำลังของตนทำความเพียรอยู่ตลอด เพราะเราอยากละความโลภความโกรธความหลง ให้มันหมดสิ้นไปเราต้องพากันสร้างสติปัญญาเอาไว้ให้แก่กล้า เนี่ยสามารถจะชำระละล้างกิเลสออกจากดวงใจของพวกเรา เพื่อให้หมดให้สิ้นไปถ้าไม่หมดไม่สิ้นเราก็ต้อง มาเกิดอีกมาทุกข์อีกอยู่อย่างนี้ เอาใครจะเกิดเป็นลูกคนรวยแค่ไหนเป็นลูกมหาเศรษฐีกระดุมพีพามหาศาลลูกพระราชามหากษัตริย์ราชบุตร ก็ช่าง มีเงินมีทองกองเป็นหมื่นหมื่นล้านล้านโกดโกดก็ช่างถ้าได้มาเกิดเป็นรูปร่างกายเกิดขึ้นมาแล้ว มันต้องมีทุกข์แน่นอน มันต้องมีโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนมันต้องมีเฒ่ามีแก่มีชรา มีมรณะเป็นแน่นอน นี่สิของจริงมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยจะจนจะรวยแค่ไหนมันก็ต้องทุกข์ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว แต่เรามองเห็นเช่นนี้เราก็อยากพ้นทุกข์ ก็ไม่อยากมาเกิดอีกเกิดแล้วมันจะทุกข์อีก จุดมุ่งหมายของเรามีตรงนี้ที่เราพากันประพฤติปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนี้ จะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดที่ไหนก็ดี ก็ขอให้ทุกท่านมีความตั้งใจนั่งรถนั่งเรือไปก็ดูจิตใจไปเรื่อยๆจะนั่งเครื่องบินไปบนอากาศก็ต้องดูนั่งอยู่ร่มไม้ก็ต้องดูทำจิตอะไรก็ต้องดูอยู่ นี่ว่าแก้ไขด้วยตนเองเพราะความทุกข์เกิดขึ้นแก่เราเราก็ต้องแก้สิ เรามีความสกปรกติดตัวเราเราก็ต้องล้างน้ำสิอาบน้ำสิไม่มีใครจะมาอาบให้เรา เราต้องอาบนี่ด้านจิตใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การละกิเลสความโลภเกิดขึ้นภายในจิตของเราเราก็ต้องหาวิธีแก้ไข ความโกรธความฉุนเฉียวความหงุดหงิดความเดือดร้อนเกิดขึ้น แล้วก็รีบแก้ไขปึ๊บปั๊บ นะรวดเร็ว หาวิธีแก้ไขความหลงเราหลงอะไรเราก็หาวิธีแก้ไขเพื่อจะให้รู้ในสิ่งนั้น หาวิธีปลดเปลื้องของตน นั่นเป็นส่วนบุคคลเป็นส่วนตัวเป็นงานภายในงานของเราที่จะตั้งใจทำกันทั้งนั้น นี่เรียกว่าเป็นงานของภิกษุสามเณร ผู้ประพฤติปฏิบัติ เป็นผู้ฝึกหัดอยู่ไม่ประมาท เพราะเราไม่แน่ใจว่า สังขารร่างกายมันจะอยู่ไปได้กี่วันกี่คืน กี่ชั่วโมงกี่นาทีมันจะแตกสลาย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตายกันล้อมหน้าล้อมหลังเราอยู่ตลอดทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งน้อย เรียกว่าร่างกายเนี่ยมันแตกง่ายเหมือนกับฟองน้ำตกลงฝนตกลงมาถูกน้ำมันก็เป็นฟองขึ้นมันก็แตกเร็ว ร่างกายสังขารเกิดมามันแตกหักพังและมันร่วงลับดับตายไปเร็ว ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็ต้องรีบเร่งขนขวยด้วยตนเอง อย่าไม่เห็นแต่แก่นอนมากนักอะไรมีความตั้งใจ นอนแล้วก็นอนตื่นขึ้นแล้วก็คิดก็อ่านก็พิจารณาแก้ไขอยู่ตลอด เป็นเรื่องของเราทั้งนั้น เรียกว่างานของตน นี่ว่างานภายใน เพื่อจะแก้ไขตนฝึกฝนอบรมตนไม่คิดจะฝึกฝนอบรมคนอื่น อยากแก้ไขตนเองนี่แหละให้พ้นทุกข์อย่าไปคิดห่วงไปอะไรไปวุ่นวายกับคนอื่น เหมือนโลกเขา ห่วงกันเดี๋ยวก็ห่วง สามีก็ห่วงภรรยาภรรยาก็ห่วงสามีว่าไม่เข้าวัด ไม่ห่วงห่วงกับลูกกับเต้าห่วงกับลูกกับหลานวุ่นวายอยู่นั่นว่าไม่เข้าวัดเข้าวา เขาห่วงกันนั้นเป็นเรื่องของเขา ไม่ห่วงตนเองไม่ดูตนเอง ไม่คุมแต่คนอื่นปฏิบัติ อันนี้แหละ พวกเราท่านทั้งหลาย เราควรที่จะรักตนห่วงตน ฝึกฝนอบรมตน และจึงแผ่ไปหาคนอื่น จึงเจือจานคนอื่นแนะนำคนอื่น เอาตนให้ได้ให้เห็นตนเองก็คือเห็นจิตนั่นเอง จิตมันว่าเป็นตนเป็นตัวแล้วก็คือเห็นจิตใจ เรียกว่าคนแสวงหาตนให้พบ ก็คือแสวงหาจิต ที่มันเป็นยังไง มันเป็นกิเลสยังไงอยู่ยังไงพัวพันกับกิเลสยังไง นี่ปัญหาตรงนี้ หาที่จิตใจนี้เรียกว่าคนแสวงหาตน อยากให้มันพ้นจากกองทุกข์ไปเหตุฉะนั้น ก็ขอให้ทุกท่านมีความตั้งจิตตั้งใจอยู่ในที่สงบอย่างนี้แล้ว ที่วิเวกอย่างนี้แล้วมีโอกาสดีแล้วอย่าไปคิดวุ่นวายกับภิกษุสามเณรองค์ไหนมีความตั้งใจ ภูมิใจในตนเองกำลังทำความเพียรอยู่หาทางพ้นทุกข์เหตุฉะนั้นแต่นี้ต่อไปก็ขอให้ทุกท่าน จงตั้งอยู่ในความสงบใช้สติปัญญาตามดูจิตของเราตลอด